งานช้างจังหวัดสุรินทร์ที่ผ่านมาได้มีโอกาสติดตามทางโซเชียลอย่างเดียวมื้อนี้กลับบ้านมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งไม่ไกลจากจังหวัดสุรินทร์เป็นเขตติดกันนะคะขับรถออกมาเลยค่ะ ประมาณ 40 กิโลได้ ซื้อตั๋วเข้าผู้ใหญ่ 50 เด็ก 20 บาท และที่สำคัญเงินสดเท่านั้นค่ะ โอนบ่ได้ขอบคุณคุณพี่ที่ส่งของพัสดุในวันนั้นพอดีเลยนะคะได้ยินฉันจ่มว่าบ่มีเงินสดในการซื้อตั๋วนะคะ เพิ่นก็เลยบอกว่าสแกนให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมเอาเงินสดให้ไหมคนไทยใจดีที่สุดในโลก ขึ้นช้างก็ต้องจ่ายอีกต่างหากนะคะ ผู้ใหญ่ 100 เด็ก 20 บาทค่ะ และมีโซนพิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์ด้วยนะคะ แต่เราเข้าไม่ได้เพราะว่าเงินหมดก่อน ปัญหาของคนบ่พกเงินสดเป็นอย่างสี่ระหว่างยืนรอไปขึ้นช้างนะคะ ก็ทักทายกับพี่ช้างที่กำลังจะเดินทางไปพักผ่อนนะคะ และวันที่เราไปนั้นก็มีเหตุการณ์บ้านเมืองของเฮากับหูอยู่เนาะค่ะเนาะเป็นการแบบมีสงคราม เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนนะคะ มาแล้วค่ะ พลายช้างคนนี้เขาชื่อว่าพลายช้างนำโชคนะคะ เป็นการขึ้นช้างหลังจากที่ไม่ได้ขึ้นมานานหลายปีแล้วด้วย แล้วก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาก คือมีความกังวลว่าจะขึ้นน้องได้ไหม และคุณน้าควานช้างคนนี้ก็ใจดีมากนะคะ แล้วก็แนะนำนู่นนี่นั่นพูดแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องช้างให้ด้วยนะคะ ช้างที่มาให้บริการขี่ช้างในหมู่บ้านช้างนี้นะคะ ก็เพื่อลดช้างเล่ร่อนค่ะ ไม่ให้ช้างออกไปเดินหากินตามข้างถนน ลดอุบัติเหตุด้วยนะคะ ใครที่อยากไปหาน้องช้างไปกันได้นะคะ ที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และเราก็ไม่พลาดที่จะลอดท้องช้างเป็นความเชื่ออีกแหละค่ะ ว่าถ้าลอดแล้วก็สิแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะบรรยากาศในคลิปนี้ก็คืออยู่บนหลังช้างนะคะ อันปันก็เอามือปิดหูไปตลอดเนื่องจากว่าเพิ่นกลัวเสียงช้างค่ะ น้องช้างแบบพูดขอบคุณแต่ว่าเสียงช้างแหลมมาก และความตั้งใจของแม่ Pui วันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ คืออยากจะมาขี่ช้างมากพร้อมกับลูกแบบนี้ และมีอีกหนึ่งคำถามที่สงสัยเหมือนกันค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องเดินกี่รอบแล้วคะ คงเหนื่อยน่าดูคุณน้าควานช้างคนนี้บอกว่าเพิ่งเดินได้2รอบเองครับ และพ่อพลายสินทรัพย์นี้ใจดีมากเลยนะคะ แต่ว่าข้างล่างทำไมมันยาวต่างสั้นล่ะฉันหัวก็เคยเห็นคือกันค่ะ และเปิดคลิปดูนี่แหละก็เพิ่งเจอเหมือนกัน แสนรู้เนาะรู้ว่าจะต้องไปแวะตรงไหนนะคะอันนี้ก็ถึงที่ลงแล้ว เราก็จะลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ไปลอดท้องช้างเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะความเชื่อเรื่องของการลอดท้องช้างนะคะ ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคทั้งปวงสะเดาะเคราะห์จากสิ่งร้ายๆทั้งหลายนั่นแหละค่ะเป็นความเชื่อเนาะและวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้ลอดท้องช้างแล้วก็ขี่ช้างขอบคุณพ่อพลายสินทรัพย์มากนะคะ ที่ใจดีกับเรามากเลยวันนี้ทำบุญกับน้องช้างสัตว์ใหญ่ไปด้วยนะคะรวมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะบายบายพี่สินทรัพย์ช้างหนุ่มวัย 20 กว่าปีแล้วนะคะบาทีนี่15ทุกคนไปดูการแสดงช้างกันต่อค่ะ การแสดงช้างมีทุกวันนะคะ วันละ2รอบ รอบ 10 โมงเช้าและบ่าย 2 โมงค่ะยกเว้นวันจันทร์นะคะ ไปค่ะ ไปกันต่อ และนี่จะถึงเวลาบ่าย 2 แล้วค่ะ ผู้ชมมารอนักแสดงทำการแสดงแล้วนะคะ แอบมองไปข้างหลังหน่อยสินักแสดงพร้อมหรือยัง ตื่นเต้นมากค่ะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของฉันเหมือนกันนะ แล้วก็ของน้องอันปันด้วย ได้ชมการแสดงช้างแบบนี้นะคะ ปกติมาก็คือแบบไม่ได้เจอรอบการแสดงค่ะ และแล้วเวลาการแสดงช้างมาถึงแล้วค่ะ นักแสดงดีดมาก สองคนนี้เห็นในคลิปแล้วนะคะ ไม่คิดว่าจะได้มาเจอวันนี้ด้วย นั่นไง ระหว่างการแสดงนี่คือมีผู้คนแบบกรี๊ดแล้วก็ปรบมือให้น้องๆ กันทุกคนเลยนะคะ เห็นไหม เขาจับหางกันด้วย ระเบียบวินัยเป๊ะมาก คนเมื่อกี้เขาเป็นผู้สาวทหารนะคะ ใส่กระโปรงลายทหารน่ารักเชียว ดรัมเมเยอร์โดยพลายโชคมงคล มีช้างแฝดด้วยนะคะทุกคนค่ะ คือตอนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่รู้จะถ่ายซ้ายหรือขวาหรือตรงกลางดีเลยค่ะ แต่ละตัวน่ารักมาก ตัวเล็กข้างหน้าใส่หมวกแล้วน่ารักเชียว น้องๆ กำลังทำความเคารพกับท่านผู้ชมนะคะ ยกขาโชว์ไปเลยค่ะ ฝาแฝดด้วย คู่ฝาแฝดนี้เขาก็เต้นเก่งไม่แพ้ใครเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองไปชมแบบสถานที่จริงแบบขนลุกมาก เธอเชื่อไหม ฉันน้ำตาไหลเลย จังหวะที่เจอน้องแฝดยกขาแล้วก็นั่งลงแล้วค่ะ น้ำตาฉันร่วง บอกบ่ถืกถึงความภาคภูมิใจและก็ดีใจนะคะ ว่าด้วยมันเป็นช้างไทยแล้วก็แบบแสนรู้ขนาดนี้อะค่ะ และนี่คือโชว์วาดรูปของน้องๆ ช้างนะคะ และก็มีคนซื้อด้วย 300 บาทต่อรูป วาดสวยด้วยจริงๆ นะคะ ทั้งสองตัวเลย และนี่ก็เป็นกิจกรรมโชว์ต่อมาก็คือเต้นค่ะ แม่ๆ พอสิเดากันออกบ่คะว่าน้องเต้นเพลงอะไร เต้นมันขนาดนี้เป็นเพลงอะไรไปไม่ได้ งัดแข้งงัดขางัดงัดงัด โชว์ที่ปาโป่งด้วยนะคะ เสียงเหวี่ยงลูกดอกคือแบบแน่นทุกดอก ตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเนี่ย เต้นเก่งด้วย พี่ต้องกลับแล้วนะอาลิน เราก็เจอกันใหม่นะคะ น้องๆ ช้างทุกคน ตาแป๋วน่ารักเชียว อุ๊ย น่ารักมาก และนี่คือพ่อพลายทองใบนะคะ ตอนนี้น่าจะเป็นคุณตาหรือคุณปู่ช้างไปแล้วด้วย พลายทองใบเคยเป็นพระเอกด้วยนะคะ พระเอก MV ที่โฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งที่เป็นเหมือนรูปช้างเขานั่นแหละ ไปถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ระหว่างทางก็มีแต่ช้างเลยนะคะ ถ้าเป็นบ้านฉันก็มีแต่งัวแต่ควายค่ะ